ครับสวัสดีครับอยู่กับผมสอไซชนดินด่วนครับ นี่มาดูอาจารย์ดำครับ ดูวิธี การสลบ กุมสู พี ซี ร้อยสามสิบ ขุดเป็นสระวงรีนะครับ สระรูปแบบใหม่ อยู่กับทีมงานชายสามนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ชมคนขับคันนี้กันครับ สวัสดีครับเสีย
อีกการมาเถิน นะ
ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
สิบสอง
โอ้สิบสองเที่ยว
ดังนั้นไปซื้อกาแฟ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูที่เทกันครับ เนี่ย ครับที่เทเป็น ลานกว้างเลยครับ พื้นที่เจ็ดไร่ ใช้ดิน เป็นพันๆเที่ยวครับ นี่อาจารย์แนนครับ ทีมงานนี้มีแต่แป๊ดๆเลยครับ อ่าครับคลิปนี้ขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ